ตอนนี้กำลังสิเดินทางเป็นทางไปงด <laughs> เดินทางตลอดอสิไปขิวรถไปนั่งรถนั่งรถนั่งรถอันตู้ไปสวรรค์เขตแล้วก็เบิ้งว่าสิเกิด์ยังขึ้นอยู่สวรรค์นเขต ไปสวรรค์นเคสอันตอนนี้จักโมงตอนนี้จักโมงเปินก่อนจะคู่ว่จาจักโมงสิบหอดสวรรค์นาเคสสองโมงสี่สิบห้า,าอ,ออกจากคิวรถสองโมงสี่สิบห้าหลังจากที่หลังจากที่พ่นกัเาเปิดประเทศกรเป็นทางการ ก็มีรถตู้บริการมีรถตู้บริการรถตู้จากท่าแขกไปสวรรค์ในเขตรกสีเกะีใบกว่าใบกว่าเขาหนังรถเมล์แต่กิ่งเนอกวางจ็กโมงสิปหดสวรรค์ในเขตตอนนี้มันสองโมงสี่สิบห้าปวดปวดโทรศัพท์ของท่านปู่ยีกล้มกับพัดแคมเอนแคมเอนโทรศรัพท์รุมือนีก่นกาเอนโศกาย ทางฝ่างานงานอัอนตอนนี้กำลังออกจากทะแขกเส้นทางเส้นทางสายสิบสามสายใต้เขาสิไปสวัสนาเขตก็เป็นสายใต้แค่แม่นสิขึ้นไปเวียงก็เป็น เซโนมาหอดเซโนพุ่นเดียวหนึงน่งเนาะทุกคนแบบขนทางมันมันบ่อยยากน,นะจะมีแม่ค่าขายของน,อนกปิงไก่ปิงไก่แสบเซโนแต่เฮปว่หิวเฮปว่หิวตอนนี้อยู่ทางแบ่งเซโนเลยทุกคนแบบมีอ นี่บางคนก็ต่อไปปักเซเนาะก็ต่อรถตู้อยู่นี่ได้ต่อรถตู้จากจากเซนไปปากเซยูนี่ก็ซินีฮันขายปิงป้งไก่ปิ้งไก่แซ่บเซนอมีผู้โดยสารขึ้นมีผู้โดยสารขึ้นหลายคนเติบ

เล yeah! ่น tamam อีกเที่ยวนึงไม่ได้จอดโดนเนาะอีเซเนาะจอดน้อยหนึ่งจอดหับเอาคนโดยสารที่จะไปสวรรค์ปะเกต มันผู้ใดสิอยากลงยู่นี่ไปตอ่อฟักเซีหรือว่าไปตอ่อับต่อต่อยเซนโดไหนเพราะว่าเซนโดกันไม่ ล้่น,นี่กำลัองออกจากปีบกเซโนเดินทางาไปสวัสดเคเกศไปหอดไปหอดสวัสเกศคิดถ้เมื่อีกรส,สิบ้าสสบ้าสิบจะมีสไตยแต่มีเป็ อันนี้วอันนี้ของเพื่อน คิวรถสวรรค์นักเดินทองพบเจ้าคนเดียวคนทางสะดวกสบายแคนเบนไม่ขุมน้อยหนึ่งแต่แบบเป็นเป็นเป็นส่วนๆฮะนนะบ่ได้บ่ได้ขุมตลอดส่วนหลายก็แม่นคนทางคนทางสะดวกสบายจึกโซเฟอร์ใจดีมาส่งฮอโฮเทลโอเค so now we're here at our favorite hotel um Aiden resident every time we come to savannah kid we we'll stay here i want you guys to check out the place